ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ามีอะไร เห็นมุงกันอยู่
จะว่า
อ๋อ ของหวาน
ผสม
ก็ซีแมนตัว
แบบนี้น่าทาน
กินนี่
อันนี้อะไรสาคู
หอมมากหอมมาก
สาคูใส่ข้าวโพด
สาคูข้าวโพดนะคะ
สาคูใส่ข้าวโพดแล้วก็มีน้ำกะทิ
ข้าวโพด
ของมาเอากี่ถ้วยลูก
โอ้ยหอม ตักไปแล้วตักไปแล้ว
เอาแต่ถ้วยหนึ่งละ
อันนี้ใส่ใบเตยด้วยไหมทำไมหอมจังเลย
อบฟันเทียนจะอบฟันเทียน
อ๋ออบควันเทียนเหรอ
อบฟันเทียน
โอ้หอมมาก
ควันเทียนนะคะ
ฟันเทียน
อันนี้ FC ที่ไหนคะ FC ที่ไหน
แล้วเงินที่ถูกรางวัลเอาไปทำยังไง
พอละมั้งของหวาน
ค่ะ
เยอะ
ไม่ต้องเยอะเนาะไม่ต้องเยอะ
ถูกจริงไหมถูกจริงไหม
FC คะทานของหวานร่วมกันนะคะ
เจ๊น้อยไปไหนอะทำขนมสั่งมากินหวานหน่อยเลย
นี่นะคะลุงก็กินของหวานเนี่ยเอาหนังคู่กับนิกอยู่ป่ะนี่เอาพี่น้อง โอ้คือซูมบ่ได้โทรศัพท์ข่อย เอาโทรศัพท์ทำไมซูมไม่ได้เท่าไหร่ โอ้นี่นะคะ แสบหลาย โอ้ <laughs> มันฮ้อนใช่ไหม มันฮ้อน
เรามองหารถ
มันฮ้อน เอานิกด้วย ให้นิกด้วยนะ ให้นิกด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้นิกก็ต่อแถวนะคะ ทุกคนเนี่ยอีหลีด้วยนี่ นั่นเห็นไหม นี่นะคะ ลุงก็กินของหวานนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆ ตอนเย็นๆนะคะ
โสนะครับ
นี่ก็ยาชิ
จะให้พี่ชาญชัยนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเอานิกได้หรือยัง เอา
นั่งรถมา2 วันขับรถมา
นิกบอกว่านิกยังไม่ได้ หันจะได้นั่น เอานางโป๊กปะนี่ เออน่าดีจัง
ไปบอกยูทูบเบอร์มาเอาขนมหน่อยสิ ยูทูบเบอร์ฝากน้องร้านมอนุ่มอ่ะ
นี่นางเคียงข้าง
พวกยาพวกอะไรนะ อร่อยนะข้าวโพดเจ้านี้อร่อยสุดๆ
แม่ครับขอเลยครับแม่
ฝักใหญ่นะฮะ
ฝักใหญ่พรุ่งนี้เรามีแจกที่โรงเรียนด้วยนะคะ โรงเรียนบ้านเราอ่ะ
เบิ้งครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ที่หนูนาเหมามา2
บอกเลย ว่า
โอ้โหหอมอยู่เลย
หอมตั้งแต่200 เมตรนะฮะเดินมานะ
นี่ครับ
โอเคโอเคโอเคนี่นะคะ
หอมครับ อร่อยกลมกล่อม
เราต้องตักให้นะคะเพราะว่า
ที่หนูนานะคะ
นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นประมาณนี้เลยของหวานกลิ่นหอมมาก อยากให้มันออกกลิ่นอะอยากให้มันออกทะลุโทรศัพท์ อยากให้มันทะลุออกโทรศัพท์เลยนะคะ FC ทุกท่านจะได้กินด้วย กลิ่นหอมกรุ่น นี่ก็เป็นบรรยากาศของอีกฝั่งนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเวลานกลงคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ